เมื่อก่อนไม่เข้าใจหรอกมันบอกว่า มันโคตรยากเลย ยากไงวะ กูว่ากูง่ายแล้วนะ <laughs> ก็แบบเงื่อนไขเยอะอะค่ะแล้วไม่รู้ตัวเพราะเราถูกเขาเรียกอะไรเราถูก ตามใจ แล้วก็ไม่มีใครห้าม ไม่ได้มีใครว่าทุกคนตามใจ บางทีมันก็เป็นดาบสองคมนะคะอาชีพของคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องการให้คุณราบรื่นในการทำงาน แต่ว่า นิสัยที่เสียเนี่ย ไม่มีใครรับผิดชอบกับเรานะ เราได้มันเต็มๆเราได้ความสบายเราได้ถูกอำนวยความสะดวก แต่นิสัยเสียเนี่ยมันก็จะมากับเรา เวลาคนใกล้ตัวทำไม่ถูกใจอ้อมก็โวยวายนะคะจะบอกว่า เฮ้ยอะไรวะ เรื่องแค่นี้ เฮ้ยทำแค่นี้ไม่ได้เหรอเฮ้ยอะไรวะเรื่องแค่นี้ ตัดสินแล้วนะ เรื่องแค่นี้ในมุมของเรา โดยที่ไม่ได้คิดว่าสำหรับเขาอ่ะ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ มันเหมือนอ้อมบอกให้น้องอ้อมเนี่ย ขึ้นบันไดแล้วให้นับอะบันไดขั้นที่บ้านอะ ปรากฏว่าน้องเราไม่ทำ เราก็จะเนี่ยทะเลาะกันเรื่องแค่นี้เฮ้ยอะไรวะ เคยสังเกตอะไรมั้งป่ะ น้องก็คงมองว่า พี่อ้อมจะอะไรนักหนา ก็แค่ป้าย ก็แค่จำนวนขั้นบันไดและไม่ได้สนว่าเขาอาจจะมองกลับมาว่า ก็มันเรื่องแค่นี้อ้อมจะเอาอะไรนักหนา คือถ้ามองกลับไป เราเชื่อว่า ถ้าน้องเห็นตามเราทำอย่างที่เราพูด เราคงมีความสุข เพราะเราสมหวัง แต่ถ้าให้มองย้อนไปเอาวันนี้นะไม่เคยมีใครถามอ้อมนะ ถ้ามองย้อนกลับไปวันนั้นอ้อมคงไม่มีความสุขหรอกค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้ามีความสุขอ้อมจะต้องไม่หงุดหงิด น้องไม่นับอ้อมต้องไม่โมโห น้องไม่สังเกต อ้อมต้องไม่แบบหงุดหงิดใจ แต่เพราะน้องไม่สังเกตแล้วอ้อมหงุดหงิดใจแสดงว่านั้นไม่มีความสุข ความสุขอ้อมเกิดจากอะไรก็คงเป็นเพราะว่าอ้อมหวังว่าเขาจะเป็นอย่างที่อ้อมอยากให้เขาเป็นเพราะอ้อมเชื่อว่าสิ่งนั้นดี เพราะมันดีกับอ้อมโดยที่อ้อมไม่ได้มองว่า ธรรมชาติของเขาเป็นคนแบบไหน ความสุขเราไป อยู่บนตัวคนอื่น เราจะมีความสุขได้ต่อเมื่อเขาทำให้เรามีความสุข แต่เราไม่ได้มีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นหรือเราเห็นอย่างที่เขาควรจะเป็น มีอยู่วันหนึ่งก็รู้สึกว่า อ้อมเหนื่อยๆจังเลยอ้อมเหนื่อยมากอะ อ้อมก็จะบอกกวงเพื่อนร่วมงานอ้อมเฮ้ยเธอวันนี้ฉันเซ็งว่ะ ฉันไปดูหนังได้ไหม เขาบอกดูหนังก็ได้นะเธอก็แก้ปัญหาแบบโลกๆไป ปัญหาจริงๆมัน ไม่ได้จบที่ดูหนัง อยู่ที่ใจเธอ แล้วเขาก็ถามว่า เธอตลอดเวลาเธอจัดรายการเธอไม่มีความสุขเลยเหรอ เธอไม่ทำอะไรเธอ เหนื่อยตลอดเลยเหรอเขาก็ใช้ศัพท์ตามอ้อมอะไรเงี้ย อ้อมก็บอกว่าเออมันก็งั้นๆว่ะ เธอได้กินข้าวยังกินแล้วอร่อยไหม ก็ดี เขาพยายามจะ พูดให้อ้อมเข้าใจอะไรบางอย่างอยู่แต่อ้อมไม่เข้าใจอ้อมยังข้ามมันอยู่คือเข้าใจ บอกแล้วเข้าใจแบบวิทยาศาสตร์มันไม่เข้าใจจริงๆเข้าใจแบบภาษาคนอะ ตอนกินข้าว อร่อยไหมอร่อยเข้าใจแบบภาษาคนนะแต่ไม่เข้าใจ อร่อยดีแต่ก็งั้นๆ แล้วหยุ่มก็นั่งที่ร้านกาแฟอ้อมชอบนั่งข้างนอก นั่งดูฟ้าดูดินของอ้อมไปเรื่อย วันนั้นแดดที่กระทบพื้นถนนแสงแดดมันสวยพอดีเลยค่ะมันกระทบและสีมันสวยจังหวะที่สีสวยนั้นน่ะ อ้อมเห็นว่าสีสวยจัง แสงสวยจังเลย พอจังหวะที่แสงสวยเหมือนอะไรไม่รู้ว่า รู้สึกได้เลยว่าไอ้ที่เราหนืดมาทั้งหมดน่ะที่เราแบกมันมาทั้งหมด มันหายไปแล้วนี่หว่า มันหายไปหมดเลยมันเห็นความสวยเมื่อกี้ ก็เลยเข้าใจไปเปลาะนึงว่า จริงๆแล้วอ่ะ มันขาดตลอดเวลาเลย แค่ไปผูกต่อมันเองอารมณ์ มันมีอารมณ์อื่นแทรกมาตลอดเลย เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงถามว่าตอนกินข้าวอร่อยไหมตอนจัดรายการสนุกไหม ไม่ได้คุยอะไรเลยเหรอ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเป็นขั้นหมดเลยมันไม่ได้หนืดตลอดเวลา แต่ขยันผูกเอาหนืดมาผูกรวมกันเห็นปัจจุบันแค่แวบเดียวอะ ความผูกเรื่องยุ่งเหยิงในหัวหรือความอึมครึมในหัวมันจบอะ เงินก็ซื้ออารมณ์อึมครึมนั้นให้ออกไปจากตัวไม่ได้ หนังเรื่องนึงอาจจะซื้อได้ แต่ใช้เวลา2 ชั่วโมงแล้วซื้อได้จริงหรือเปล่าไม่รู้มันอาจจะซื้อได้ครั้งนั้นแต่ครั้งต่อไปอ่ะ มันจะรักษาเราได้อีกหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดอ้อมต้องดูหนังทีไรแล้วอ้อมหายอึมครึม แล้วเกิดวันนั้นอ้อมอึมครึมตอนตี 3มันหนังไม่เข้าอ่ะอ้อมจะทำไงวะเนี่ย สังเกตใช่ไหมคะว่าจริงๆเรามีเรื่องคอยเตือนเราให้เราเห็นสภาวะของธรรมชาติตลอดเวลาเลย แต่เราไม่เห็น เราจะเห็นต่อเมื่อมันเป็นทุกข์ที่ใหญ่ เราจะเห็นตอนทุกข์ใหญ่มาก เสียนิดเสียหน่อยเสียใจเจ็บตัวเล็กๆเล็กๆเนี่ย ไม่ก็เห็นจะโทษโชคลางซวยอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนต่อเมื่อ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ จะ เป็นสูญเสียรูปธรรมหรือนามธรรมก็ตาม ถึงจะค่อย ยอมรับว่า นี่คือความทุกข์ เราต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ คือถ้าอ้อมปั้งเดียวสูญเสียตอนใหญ่ๆอ้อมอาจจะเข้าใจธรรมะมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าอ้อมก็ไม่รู้ว่าอ้อมจะรับมันได้หรือเปล่าจะตั้งหลักไหวไหม แต่ตอนนี้ก็ค่อยๆสะสมไปเท่าที่พอไหวอะค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นตอนที่มันเป็นเรื่องเล็กๆอะ